จบงานโปสการ์ดแผ่นที่สองของวันนี้ครับ เป็นพุทธองค์ในปางสามยอดนะครับ แต่ผมเจาะเปอร์จุด perspective เข้าไป ตรงกำแพงเมือง ตรงพุทธองค์จะมีช่อง ช่องให้ให้เข้าไปดูกราบไหว้ พระกราบไหว้พระพุทธรูปอยู่ครับ แล้วก็เห็นยอดปางสามยอดครับ แล้วผมก็สมมติลิงขึ้นมาตัวหนึ่ง ครับ ปางสามยอดภาพนี้จะมีลิงอยู่ด้วยนะครับ ภาพที่แล้วที่น้องพิบูลน้องทหารซื้อไปอ่ะ จะมีแค่พระพุทธรูปแล้วก็เห็นยอดปางสามยอดอ่ะ อันนี้ผมเจาะ หน้าต่าง ประตู ประตู ประตูโบราณนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปให้เห็นพุทธองค์ แล้วก็มีลิงอยู่ด้วยครับ พระพุทธรูปในพระปางสามยอดลพบุรีบ้านเรายุทธภูมิแม่งเหล็ก สิบเก้า มค หกเก้า ครับ จบโปสการ์ดแผ่นที่สองครับ ภาพนี้เล่น perspective <laughs> แล้วก็เล่นลิงครับ เล่นบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผมใส่ ใส่ให้ดูท้องฟ้าหน่อย เป็นสไตล์ผม ใส่ท้องฟ้าอีกนิดนึง โอเคครับ ผมใส่ให้มีท้องฟ้าอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเมฆฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ขอจบงานโปสการ์ดแผ่นที่สองครับ มีลิงอยู่ด้วยครับ พุทธองค์ครับ พุทธรูปนะครับ ในพระปรางสามยอดครับ พระปรางสามยอด <laughs> ที่หายไป อันนี้มีใหม่ แต่ก็จะไม่เหมือนเดิมครับ เพราะวาดสดวาดมือครับ ก็จะไม่มีความเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ขอจบงานโปสการ์ดแผ่นที่สองครับ อันนี้ของเมื่อวานครับ เจ้าพ่อสรรพการครับ อันนี้วันนี้สองแผ่นครับ มีปางมีลิง เน้นลิงครับวันนี้ โอเค อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไงมาเรียนที่บ้านมาเรียนข้างภูเขาเลยนะครับ <laughs> อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านเพื่อนสีสามดีคุณนนท์ลพบุรีครับ มีงานตั้งโชว์เป็นงานโลหะที่ร้านจะเน้นงานโลหะเป็นหลักครับช่วงนี้นะครับ อยาก ได้งานโลหะแบบไหนติดต่อมานะครับ ดูการหล่อโลหะทองเหลืองได้ใน YouTube คุณโนตลพบุรีพิมพ์เลยนะครับ คุณโนตลพบุรีหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ตอนนี้ทำโปสการ์ดไว้ครับเผื่อนักท่องเที่ยวเผื่อใครสนใจครับ ปางสามยอด <laughs> ลิง โอเคครับไปแล้ววาดต่อแล้วครับ เดี๋ยว วัดพระศรีมหาธาตุที่โดนบูชาไป มีรูปอะไรโดนบูชาไปไหมผมต้องดูในวิดีโอได้วาด ทดแทนคืนมา โอเคครับ ภาพไหนหายไปก็เดี๋ยววาดทดแทนคืนมานะครับ ภาพไหนไม่หายไปก็จะหยุดวาด <laughs> ให้โดนบูชาก่อนถึงจะกลับมาวาดใหม่ครับ โอเคครับ ขอหยุดแล้วครับ อยู่ส่วนหาดก้าวเหล็กข้าวหอม ลพบุรีครับอยู่สหเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์สามดีครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายูทูบแม่งเหล็กโน้ตครับ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับเราทั้งงานโบราณสมัยใหม่นะครับ ช่วงนี้จะมีงานวางก็เน้นทำให้ลพบุรีครับ เป็นคนลพบุรีคนหนึ่งครับ ที่ทำให้จังหวัดครับ เด็กศิลป์ปัญญาอ่อนไม่เก่งครับ หยุดแล้ว เดี๋ยวลพบุรีบ้านเรา